สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะรายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ เจ้าหน้าที่ อี ยู ยืนยันจดหมายเชิญยิ่งลักษณ์ของจริงนะครับ ที่มา บี บี ซี ไทยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ห้าแปด เฟซบุ๊ก บี บี ซี ไทย เผยว่านายสเตฟาน สมิธ เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยกิจการรัฐสภาของนาย แวร์นา แลเนินครับ สสสภายุโรปบอกกับ ซี ซี บี ไทย บี บี ซี ไทยนะครับ โดยยืนยันว่าจดหมายเชิญอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรให้ไปพูดคุยเรื่องสถานการณ์ในประเทศไทยนั้นเป็นจดหมายที่ออกโดยนายแลเนินและสส เอลมาโบกจริงนะครับ พร้อมกันนั้นนายสมิธยังได้ส่งสำเนาจดหมายมายังทีมงานอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันครับ นายสมิธบอกว่าหากมีการพบปะกันนายแลเนินและนายโบกมีแผนจะให้ข่าวร่วมกันครับ นายสมิธตอบคำถามของ บี บี ซี ไทยแทนสสแลเนินหลังจากที่ได้รับอีเมลสอบถามจาก บี บี ซี ไทยว่าจดหมายเชิญที่ส่งไปให้อดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ นั้นเป็นจดหมายที่ออกโดยบุคคลทั้งสองจริงหรือไม่ แต่เขาระบุว่าขณะนี้สสทั้งสองคนยังจะไม่ให้สัมภาษณ์ใดๆนะครับ นายแลเนินมีตำแหน่งเป็นประธานคณะวิเทศสัมพันธ์ประเทศเอเชียนะครับตะวันออกเฉียงใต้และอาเซียน ส่วนนายโบ๊กเป็นประธานของคณะกรรมการ คณะกรรมาธิการกิจการต่างประเทศของสภายุโรปนะครับ